หลังจากที่เส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วง ช่วงคลองบางไผ่จนถึงเตาปูน ได้รับพระราชทานชื่อสายฉลองรัฐธรรม ซึ่งมีความหมายว่าเฉลิมฉลองพระราชาที่ปกครองแผ่นดินโดยธรรม มีกำหนดการเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ ทำให้เส้นทางรถไฟฟ้าสายฉลองรัฐธรรม กลายเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ของการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคเอกชนเนื่องจากตลอดเส้นทางจากสถานีต้นสายคลองบางไผ่ไปจนถึงสถานีเตาปูน ผ่านหลายพื้นที่ ซึ่งมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เช่นตลาดนัดบางใหญ่ ผ่านบางกระสอ ศูนย์ราชการนนทบุรี กระทรวงสาธารณสุข ถนนติวานนท์ บางซื่อ จนถึงสถานีเตาปูน ตลอดสองฝั่งทั้งสาย มีป้ายโฆษณาเปิดตัวโครงการบ้านจัดสรรและคอนโดมิเนียม ผุดขึ้นมาให้ได้เลือกซื้อและจับจองกันอย่างหลากหลาย รวมไปถึงอีกหลายโครงการที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง เช่นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่บริเวณในสถานีตลาดบางใหญ่ พร้อมร้านค้ามากมายโดยรอบที่มีประชาชนหมุนเวียนกันมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคัก ขณะที่ประชาชนอาศัยอยู่ใกล้กับบริเวณสถานีรถไฟฟ้าบางใหญ่ ระบุว่ารู้สึกภูมิใจและเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานชื่อฉลองรัฐธรรมให้กับรถไฟฟ้ามหานครสายนี้และหวังว่ารถไฟฟ้าที่กำลังจะเปิดให้ใช้บริการจะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน
เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับสำหรับปวงชนชาวไทยที่ท่านยัง สนพระทัย กับประชาชนอยู่
ส่วนกลุ่มนักศึกษาซึ่งเคยต้องใช้รถโดยสารประจำทางสัญจรได้รับประโยชน์จากการเปิดเส้นทางรถไฟฟ้าสายนี้เพราะจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางไปยังจุดเชื่อมต่อขนส่งมวลชนอื่นๆในกรุงเทพมหานครโดยไม่ต้องเผชิญกับสภาพการจราจรที่ติดขัดอีกต่อไป
เดินทางเร็วค่ะ ประมาณ15 นาทีก็ถึงบางทีก็ แป๊บเดียวค่ะ ข้างล่างรถมันจะติดบ่อย
สะดวกตอนชั่วโมงเร่งด่วนนะครับน่าจะทำให้เดินทางได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะทำให้น่าจะประหยัดเงิน ในส่วนต่างๆมากขึ้นนะครับ
ทั้งนี้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยยังเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ทดลองใช้บริการในทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้จะสิ้นสุดในวันที่ 22 กรกฎาคม 2559 ประชาชนสามารถลงทะเบียนรับบัตรทดลองใช้บริการในทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา